มาครับมาครับ กินตำส้มนำกัน เด็ดพี่น้อง ตำส้มเวียงจันทน์ เด็ดเด็ด ได้กินเหมือน เหมาะด้วย อืม หนัวหนัว น้ำปลาห้าไล่กาขนาดละ อืม ปูตัวเป็นๆลูกพี่ ดู ให้เอามันน้ำเข้าปากเลย ยอมอือ เหมาะเค็มเค็มอำลำ ผมอำลำอายจะสดให้แซ่บแซ่บ อืม มาพี่น้องมาพี่น้อง เอาน้ำมันน้อยเงียงเอาน้ำน้อยลง อือหือ อืม เออ เนาะ อีกอะมอหาปอหาแม่ เด็ด